จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด-19 ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด-19 ครับ มูลนิธิมิราเคิล ออฟ ไลฟ์สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมเชฟจิตอาสาตระเวนปรุงอาหารสู้โควิด-19 ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมานะครับไม่ต่ำกว่า 100,000 กล่องแล้วนะครับ จู่โจมหมู่บ้านรินทองวันนี้นะครับนายกำพลสิริรัตนนท์นายอำเภอลำลูกกาพร้อมด้วยนายบุญไกรบุญคุ้มนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วและชาวบ้านหมู่บ้านรินทองจัดแถวปลื้มปิติเป็นพิเศษครับเมื่อทราบข่าวสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิมิราเคิล ออฟ ไลฟ์และสมาคมเชฟจิตอาสามาปรุงอาหารแจกชาวบ้านต้านภัยโควิด-19 ครับ เมื่อถึงเวลาร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชประธานมูลนิธิมิราเคิล ออฟ ไลฟ์ก็มาเล่าประสบการณ์เอาชนะไวรัสโควิด-19 ด้วยโครงการรถส่งอาหารเคลื่อนที่โครงการน้ำพระทัยพระราชทานครับ
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้น้อมนำพระราชเสาวนีของพระพันปีหลวงนะครับราชินีรัชกาลที่ 9 ของเราคือนำโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน จัดรถประกอบอาหารเคลื่อนที่นะครับโดยมีจิตเชฟจิตอาสารวมไปถึง หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอท่านนายกสมแก้วนะครับ พวกเรานะครับรวมไปถึง ทุกคนนะครับวงการทุกวงการมาร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจนะครับ
ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับนุ่นมากับเจนและมากับโบเอ้ยไม่ใช่ครับมากับสมาคมเชฟจิตอาสาเชฟดังจากโรงแรม5ดาวไทยฝรั่งจีนและกัมพูชาครับ
เชฟนะครับที่ไปอยู่ประเทศกัมพูชามาหลายปีนะครับช่วงนี้โควิดก็ไม่ให้เข้าครับก็เลยตกนะครับมาอยู่ที่รถโครงการน้ำพระทัยพระราชทานของเรานะครับเป็นเชฟใหญ่ อยู่ที่ฝั่ง กัมพูชาครับ
เล่นสวมหน้ากากอนามัยกันหมดเลยไม่ทราบว่าใครเป็นใครเดอะตุ๊ครับคนนี้นาวากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตนักฟุตบอลทีมชาติก็มาปรุงอาหารให้ทานเหมือนกันครับ นายกำพลสิริรัตนนท์นายอำเภอลำลูกกาและนายบุญไกรบุญคุ้มนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วยังบอกด้วยว่านอกจากจะมีกิจกรรมแจกอาหารสู้ภัยโควิด-19 แล้วนะครับยังมีการแจกน้ำยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่หน้าที่ว่าการเทศบาลและก็มีตู้แบ่งปันความสุขติดตั้งอยู่ทั่วชุมชนครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ จู่โจมวัดพุทธปัญญาจังหวัดนนทบุรี ที่หน้าวัดมีตู้แบ่งปันความสุข3ตู้ด้วยกันนะครับคนที่นี่ใจบุญแท้มีตู้กับข้าวขนาดเล็กขนาดกลางและตู้เย็นขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่หน้าวัดครับพระมหาทวีโพธิเมธีเจ้าวาดวัดพุทธปัญญานนทบุรีแม่สาธุเจ้าประคุณยังหนุ่มแน่นอยู่เลยนะครับบอกว่าตั้งแต่ตั้งตู้มีชาวบ้านมาบริจาคไม่ขาดสาย
มาทุกวันคึกคักตั้งแต่เช้า 5:30นะ ยัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็มีคนญาติโยมมาตลอดเอามาเติมด้วยมาหยิบด้วย
แม่ชักจะหิวข้าวเย็นซะแล้วสิครับ ช่วงถามแรงตอบแรงเหลือบไปเห็นแผ่นซีดีก็เลยถามพระคุณเจ้าเป็นแผ่นซีดีอะไรบ้างครับ
ทั้งธรรมะด้วยทั้งเพลงอะไรโยมเอามาช่วยด้วย
อากาศร้อนๆใจร่มๆหยิบเทปธรรมะไปฟังชี้แนะแนวทางชีวิตนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหงมก็เหลือบไปเห็นสาวยาคูก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าคุณโบกนกพันธ์เหตระกูลเจ้าของยาคูบอกสอนอะไรบ้างเมื่อเวลาต้องออกพบปะกับลูกค้าครับ
ต้องอยู่ห่างกันไว้แล้วก็ให้สวมแมสเวลาคุยกันก็ให้อยู่ห่างกันนิดนึง
มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ครัวเชฟจิตอาสาสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เทศบาลเมืองลำสามแก้วขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกระปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน